สงสัยคนนี้คือโจร ผู้จัดการเผย แอนทองประสมเสียใจ โดนยกเค้า แจงเป็นของที่ซื้อเก็บไว้นานแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมเกียรติ คุณานิธิพงศ์ ผู้จัดการส่วนตัวของแอนทองประสม นักแสดงชื่อดังที่ถูกคนร้ายบุกลักทรัพย์ เสียหายหลักสิบล้านบาท โดยเปิดเผยว่าเหตุเกิดที่ทองหล่อ ซึ่งแอนพักอาศัยอยู่ที่นั่น เรื่องนี้เกิดมาหลายวันแล้ว แต่แอนไม่อยากให้เป็นข่าว เพราะกลัวคนร้ายจะเอาทรัพย์สินไปแปรสภาพ และกลัวจะจับไม่ได้ด้วย ทั้งนี้แอนได้โทรหาตนว่าให้ไปแจ้งความเป็นเพื่อนหน่อย ตอนนี้ถูกขโมยขึ้นคอนโด ของหายหมด ก็เลยไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อ ทางด้านนักแสดงก็ได้ไปให้ปากคำ โดยคนที่สงสัยก็คือคนใกล้ชิด เพราะสามารถเข้าออกห้องได้ สำหรับทรัพย์สินที่สูญหายไปเป็นเครื่องประดับ ชุดเครื่องเพชร เงินสด โดยปกติแล้วแอนไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย เขาประหยัดมาก รู้คุณค่าของเงิน ก็เก็บหอมรอมริบมาด้วยความยากลำบาก ตอนนี้แอนรู้สึกเสียใจมากๆ ถ้าทุกอย่างคลี่คลายก็จะออกมาพูดด้วยตัวเอง หลังแจ้งความทางเจ้าหน้าที่คอนโดที่แอนพักก็ได้ส่งวงจรปิดให้ตำรวจทุกมุม แต่เจ้าตัวงานเยอะมากเลยไม่ได้ติดตามคดี ทางตำรวจก็เรียกสอบปากคำอยู่หลายคน โดยคนที่เข้าออกห้องได้ก็จะมีด้วยกัน หกถึงเจ็ด คน มีทั้งแม่บ้าน คนใกล้ชิด คนที่ช่วยทำงาน ดูแลเสื้อผ้าและติดสอยห้อยตาม โดยสภาพห้องที่ถูกก่อเหตุไม่ได้ถูกงัดแงะอะไร แต่มารู้ตัวว่าของหาย โดยสงสัยคนที่เข้าห้องได้ตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้โพสต์หรือพูดอะไร เพราะกลัวจะจับผู้ร้ายไม่ได้ ก็ไม่ได้บอกใครเลย ไม่เคยเกิดเรื่องอะไรแบบนี้กับแอนเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ